เออ
โมเมนต์เนี้ย
เนี่ย take care
แต่ว่า
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารของแอฟทักษอร พักสุขเจริญ และนนกุลชานนท์สันตินธรกุลมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าหลังจากได้เห็นเบื้องหลัง การถ่ายรายการสามแซบที่มีแขกรับเชิญสุดพิเศษ อย่างนนกุลชานนท์หวานใจของพิธีกรสาวคนสวย อย่างแอฟทักษอรก็ทำเอาแฟนคลับ ต่างก็อยากจะดูกันไวๆ เพราะต่างก็รอคอยกันมานานแล้ว แถมยังเรียกร้องให้ออกอากาศวันอาทิตย์นี้เลยได้ไหม ล่าสุดทางด้าน IG Polyplus จัดให้ก็ได้โพสต์คลิปแซวทางด้านสาวแอฟทักษอรว่า รอแฟนเลิกงานครับ กลับก่อนได้ แต่ขนลุก โดยในคลิปทางด้านของสาวแอฟทักษอรก็ได้มาทำหน้าที่พิธีกร แชร์ข่าวสาวสตรอง และถูกพิธีกรร่วมอีกสองท่านแซวถึงเรื่องที่นนกุลมาเป็นแขกรับเชิญรายการสามแซบแอฟทักษอรบอกว่าเป็นแขกรับเชิญที่แอฟได้สัมภาษณ์น้อยที่สุด และยังบอกอีกว่าทั้งรายการน่าจะได้ถามอยู่2คำถาม พิธีกรก็เลยบอกว่าโดนแซวสินะ แอฟทักษอรก็บอกว่าแอฟก็ร่วมตอบไปด้วย ก็งงเหมือนกัน กลายเป็นแขกรับเชิญไปด้วย แล้วทีมงานก็มายกเก้าอี้ออกไปเลย ไม่มีทางเลือก ต้องไปนั่งเป็นแขกรับเชิญคู่กับนนกุล แต่ตอนเปิดรายการเปิดตัวเป็นพิธีกรปกติ อยู่ๆก็ยกเก้าอี้ออก แล้วก็ไม่มีการบอกกล่าวกันเซอร์ไพรส์มาก และก็มีคำถามขึ้นมาว่า วันนั้นนนกุลสัมภาษณ์เสร็จก่อนใช่ไหม แอฟทักษอรก็บอกว่าเขาเสร็จแล้ว แต่ก็นั่งรอ แอฟต้องมีสัมภาษณ์เทปอื่นอีก พิธีกรก็เลยแซวว่านนกุลเสร็จแล้วก็กลับบ้านไม่ได้ แอฟทักษอรก็บอกว่าก็ได้ก็ต้องพร้อมกันสิคะทำเอาเสียงกรี๊ดสนั่นสตูดิโอเลยทีเดียวทำเอาพิธีกรถึงกับทวนว่าก็ได้แต่ต้องกลับพร้อมกัน แสดงว่านนกุลห้ามกลับก่อนนั่นเองค่ะ ต้องกลับพร้อมแอฟทักษอรจนกว่าจะเสร็จงานนั่นเอง เรียกได้ว่าน่ารักมากๆเลยทีเดียวค่ะสำหรับคู่นี้ที่ดูแลกันเป็นอย่างดี และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ